สวัสดีพี่น้องสวัสดีจ้ามาเด้อค่ะ กินข้าวกับป่นปลาทูน่าค่ะ ป่นปลาทูน่าแล้วก็ทอดแหนม กระดูกหมูอ่อนค่ะทอดแหนมกระดูกหมูอ่อนเห็นบ่น่าแซ่บบ่คะ มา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 เห็นแล้วก็น่ากินใช่ไหมล่ะ แหนมกระดูกหมูอ่อนทอดยั่วๆเน้นเน้นที่ แจ่วปลาทูน่าป่นปลาทูน่าค่ะปลาทูน่ากระป๋องในน้ำมันนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนเพิ่งเอาออกจากหม้อมาเด้อบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเด้อพี่น้อง สีสันน่ากินบ่จ๊ะน่ากินบ่จ๊ะมาเลยลงมือลงไม้กันเด้อ เน้นๆกันอยู่ที่ ป่นล่ะค่ะ หิวข้าวจะลืมเปิดกล่องสองมือละสองคลิปละ ดีนะนี่ก็บ่ฟาดอิ่มก่อนจังแนมเห็น ป่นปลาทูน่า เอาหอมแดงคุยพี่น้อง อืม อืม ปลาทูน่ากระป๋อง ต้มใส่น้ำปลาแดกสุนารี ผงชูรสหน่อยนึง พริกป่น แซ่บเบอร์ สำหรับแม่น้อยเด้อ แซ่บ เพราะว่าแม่น้อยบ่มักปลาแดกที่ออกหวานหวานบ่มัก เวลามาเฮ็ดกับข้าวอีสานแล้วมันบ่เข้ากัน คันปลาแดกออกหวานบ่เข้ากันพี่น้อง สองพี่น้องคุยโลด อืม สองเมนูแซ่บทั้งคู่ เฮ็ดออกมาขากันเอง <laughs> สิคุยเขา คุยกัน ป่นต้องเฮ็ดข้าวแบนๆพี่น้อง อืม อืม หยุดยาวสี่มื้อเป็นยังไง ฟื้นละบ่ เป็นจังไดเป็นจังได สภาพยังเหมือนเดิมไหม อืม จับเลย ชีวิตกับข้อหมดปกติแล้วนะคะ เมื่อใดๆก็สำคัญเท่ากันหมดละพี่น้อง หลังจาก หยุดพักผ่อนไปชาร์จแบตเตอรี่ตรงแบตเตอรี่ ไปชาร์จแบตเตอรี่มาแล้วกับพี่กับน้อง ก็เริ่มต้นสู่ชีวิตกันต่ออีกละจ้า สู้ๆพี่น้อง ชีวิตเขามีไว้ให้สู้ ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ อืม แหนมแซ่บแซ่บ กำลังสมพอดี ต้องเขาว่ามันจะเฮ็ดข้าวจี ว่าแม่นหยัง อืม เฮ็ดแบบนี้มันยังจะได้คุยปนได้ <laughs> คันเฮ็ดกลมๆนี่มันได้หน่อยได้พี่น้องให้มัน นั่นโต๊ะความ เรื่อง แปะๆเฮ็ดคือถ้วยเนี่ย ยกกลางเขา ปกติแม่น้อยจะเฮ็ดป่นแบบว่า เป็นป่นแห้ง มันใส่น้ำแซ่บ อืม กินมาให้เป็นเครื่องท้องคือเอื้อมไว้ค่ะ หอมแดง ผู้ใดอั่นมีงานเฮ็ดก็ดีใจนำเด้อ ขอให้มีเฮ็ดไปเรื่อยๆอย่าให้ได้ยินข่าวว่าโอ้ยเขา เอาออกเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันหยังดอก โควิดรอบสองนี่สึกว่า มันเป็นแบบ ดาวกระจายเนาะ สู้ๆ มีงานเฮ็ดแต่เท่าก็เอา ช่วงนี้อย่าลีลา <laughs> อย่าลีลาอย่าเล่นโต ช่วงโควิดมันไปเฮาเล่นโตตัวพี่น้อง ซึ่งแม่ค้าตลาดนัดเป็นแต่อีโตนเนาะ แม่ค้า อีตนเขาเด้ ว่าเขาเจ้าไปเป็นจุดเป็นจุด จอจะครบนัดมันบ่ล่ะ แห่งสิมาอัน อิหยังน่ะ จุดเสี่ยงจุดเซิงปสิมา ตลาดนัดเนี่ยกะมีผลกระทบเด้อ อืมพี่น้อง แซ่บคูณสองมันเนี่ย เราสิกินอันใดก่อน อืม อืม แหนมกระดูกอ่อนก็แซ่บเพราะแหนมกระดูกอ่อน อืม ฮักบ่ข้าวเดียว โกนโซโวเลย อืม แล้วถึงอ่างเราก็สิหนี้ได้บาดพี่น้อง ริมแอแล่ อืม เอาอยู่เข้าคำแดกก็ยังจกอยู่พ่อดอกพ่อดอก พอนักกันกินข้าวเหนียวมันอิ่มมาเป็นพี่น้อง แซ่บเป็นอ่ะ อ้วนดีเป็นจะง่ายช่วงนี้ ส่วงกินแล้วบำรุงพุง บ่มีเวียก หอมแดงก็แซ่บแซ่บ อืม เกือบหมด อืม อืมกระดูกอ่อน กินแล้วตอนนี้พี่น้องดูแลตัวเองด้วยนะจ้าโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะด้วยรักเจ็บใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า